หลายคนที่เดินเข้ามาในเส้นทางของธรรมะ มักจะมีคำถามหนึ่งที่วนเวียนอยู่เสมอ ทำอย่างไรจิตถึงจะว่าง บางคนพยายามนั่งหลับตานานเป็นชั่วโมง กดข่มความคิดไม่ให้เกิด บางคนใช้แรงบังคับจนใจเกร็งแน่นเหมือนหิน และเมื่อจิตสงบลงไปชั่วคราวก็ตีความทันทีว่านี่แหละ คือความว่าง แต่พอความคิดผุดขึ้นมาใหม่ ความสงบหายไป ความทุกข์ก็กลับมาอีกครั้ง แล้วก็เริ่มรู้สึกผิด คิดว่าตัวเองปฏิบัติไม่สำเร็จ ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้หลายคนติดอยู่ในวังวนของการแสวงหาโดยไม่รู้ตัว
ใช่แหละพี่กัน นี่คือกับดักที่ลึกมากของนักปฏิบัติธรรม ความเชื่อว่าความว่างคือสภาวะที่ต้องสร้างขึ้นมา หรือรักษาไว้ให้ได้ นั่นแหละคือความเข้าใจผิด ความจริงแล้วความว่างไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องทำให้เกิด แต่มันคือธรรมชาติของจิตอยู่แล้ว เหมือนท้องฟ้าที่ว่างโดยตัวมันเอง ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะครึ้ม หรือแดดจะส่อง เมฆหมอกก็ไม่เคยไปทำให้ท้องฟ้าหายไป ความว่างของจิตก็เช่นกัน มันอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เพียงแต่เรามัวแต่ไปเพ่ง ไปจ้อง ไปพยายามจะทำให้ว่าง เลยไม่เคยเห็นความจริงนี้อย่างแท้จริง
งั้นที่คนบอกว่าต้องดูจิตว่าง นั่นก็คือการหลงไปจับเงาแทนที่จะเห็นตัวจริงเหรอคะ
ใช่แล้ว เราเฝ้าดูเงามากกว่าความจริง การพยายามดูจิตว่าง กลายเป็นการสร้างผู้เฝ้าดูอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา แทนที่จะปล่อยให้จิตเป็นธรรมชาติของมัน เมื่อมีผู้เฝ้าดู ก็ย่อมมีสิ่งที่ถูกรู้ และตรงนั้นเองทำให้เกิดความแบ่งแยก ความพยายาม และความเหน็ดเหนื่อยไม่สิ้นสุด นักปฏิบัติหลายคนเลยยิ่งทำยิ่งทุกข์ ทั้งๆที่สิ่งที่ต้องทำคือ กลับมารู้ทันเฉยๆ ไม่ต้องพยายามทำให้ว่าง
ฟังแล้วมันกระแทกใจจริงๆค่ะ เพราะนี่แหละคือสิ่งที่หลายคนทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว คิดว่าเดินทางถูกแล้ว แต่จริงๆกำลังวนอยู่ในเขาวงกต
ใช่เลย ความว่างไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องวิ่งไล่ตาม แต่คือสภาวะธรรมชาติที่อยู่แล้วกับเรา เมื่อหยุดเพ่ง หยุดบังคับ หยุดแสวงหา ใจจะคลายออกเหมือนเชือกที่ถูกคลายปม ความว่างก็ปรากฏขึ้นทันทีโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย
เวลาที่เราได้ยินคำว่า จิตว่าง ในวงสนทนาธรรม หลายครั้งมันถูกตีความไปในหลายแบบ บางคนคิดว่าจิตว่างคือการนั่งสมาธิ แล้วไม่ให้มีความคิดผุดขึ้นมาเลย บางคนก็เข้าใจว่าจิตว่างคือภาวะที่นั่งแล้วใจขาวโพลน เหมือนห้องที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่ความเข้าใจแบบนี้แหละที่ทำให้หลายคนยิ่งปฏิบัติ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเพ่ง ยิ่งเครียด และพอความคิดโผล่ขึ้นมาก็โกรธตัวเองว่าทำไมถึงยังคิดอยู่ทำไมยังไม่ว่างสักที เหมือนกับตั้งโจทย์ที่ผิด แล้วก็ทำให้ตัวเองล้มเหลวซ้ำๆ โดยไม่รู้ว่าโจทย์ที่แท้จริงคืออะไร
ถูกต้องเลยพี่กัน ความเชื่อผิดแบบแรกที่พบบ่อยที่สุดก็คือ จิตว่างเท่ากับไม่มีความคิด คนจำนวนมากเข้าใจว่าต้องกำจัดความคิดออกไปทั้งหมด เพื่อให้ใจว่าง แล้วก็เลยไปใช้วิธีบังคับ เช่น กดห้ามไม่ให้คิด ฝืนไม่ให้ใจล่องลอย พอคิดขึ้นมาก็ตกใจเหมือนทำผิดพลาด ที่จริงความคิดไม่ใช่ศัตรู ความคิดก็เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ความว่างคือฟ้าไม่ใช่เมฆ ถ้าเราเข้าใจผิดก็จะพยายามไล่เมฆออกจากฟ้า ทั้งๆที่ฟ้าไม่เคยหายไปไหนเลย
ฟังแบบนี้แล้วมันชัดเจนมากค่ะ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องไล่ความคิดออกไปใช่ไหมคะ เพราะถ้าไล่ยังไงมันต้องมีมาใหม่อยู่ดี
ใช่เลยนี่คือกับดักของคนจำนวนมาก การพยายามไล่ความคิดเหมือนเอาไม้ไปเขี่ยน้ำที่ไหล เราจะเหนื่อยไม่รู้จบ ที่จริงความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเอง แต่ความว่างคือพื้นที่ที่มันเกิดขึ้นและก็กลับไปดับอยู่ในนั้น ถ้าเราเห็นความจริงข้อนี้เราจะไม่ไปสู้รบกับความคิด แต่ปล่อยให้มันเกิดแล้วก็ดับตามธรรมชาติ ใจเราก็ยังว่างอยู่โดยไม่ต้องไปทำอะไร
แล้วความเชื่อผิดแบบที่สองล่ะคะที่คนมักจะติดอยู่
อีกแบบที่พบบ่อยก็คือ คนเข้าใจว่าจิตว่างต้องไปแสวงหาในที่พิเศษ เช่นต้องไปปฏิบัติที่ป่า ที่วัด หรือที่สงบเงียบเท่านั้นจึงจะเจอความว่าง แต่จริงๆ แล้ว ความว่างอยู่ทุกที่ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่กับเราตอนกินข้าว เดิน นั่ง ขับรถ เพียงแต่เราไม่เคยหยุดที่จะสังเกตเพราะใจเราไปตามความคิดตลอด ถ้าเข้าใจถูกก็จะรู้ว่าความว่างไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่บรรยากาศ แต่คือธรรมชาติของจิตที่มีอยู่แล้ว
ฟังแล้วรู้สึกเหมือนว่าที่จริงเราไม่ต้องวิ่งหาที่ไหนเลย แต่แค่หยุดวิ่งความว่างก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่เลยพี่กัน นี่คือจุดที่หลายคนพลาด เพราะเข้าใจว่าต้องออกไปหาบางอย่างเพิ่มเติม ต้องสร้าง ต้องสะสม แต่ธรรมะที่แท้จริงไม่ใช่การได้เพิ่ม แต่คือการเห็นและวาง เมื่อเราไม่ยึดกับความคิด ไม่ยึดกับความรู้สึก ไม่ยึดกับการต้องบังคับให้ใจเป็นแบบนั้นแบบนี้ ใจก็จะคืนสู่ความเป็นว่างของมันเอง
แล้วอีกความเชื่อผิดที่มักได้ยินคือการพยายามดูจิตว่างโดยตรงแบบนี้ถือว่าผิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นกับดักที่ลึกที่สุด เพราะคนเข้าใจว่าเราต้องมีผู้เฝ้าดู คอยสังเกตว่าใจว่างหรือไม่ว่าง กลายเป็นว่าแทนที่จะปล่อยวาง เรากลับสร้างตัวเราใหม่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งในใจ คือผู้ที่คอยเฝ้าดู นี่คือการเพิ่มชั้นของอัตตาโดยไม่รู้ตัว ผลลัพธ์ก็คือเราจะเหนื่อยยิ่งกว่าเดิม เพราะต้องคอยตรวจสอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ความจริงแล้วจิตว่างไม่ต้องดู มันว่างอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ต้องไปยึดติดกับการดู ไม่ต้องไปตั้งผู้เฝ้าดูเพิ่มขึ้นมา
แสดงว่าความว่างที่แท้จริงคือการไม่ทำอะไรเพิ่ม ไม่สร้างเงื่อนไข ไม่สร้างผู้เฝ้าดู
ถูกต้องเลยพี่กัน ความว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ หรือว่าตรวจสอบให้แน่ใจ เพราะถ้าเราต้องทำแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ว่างแล้ว ว่างจริง ๆ เกิดขึ้นเมื่อเราหยุดยึด หยุดควบคุม หยุดบังคับ จิตก็คืนสู่ธรรมชาติที่เบาและโปร่งเอง
นั่นหน่องคะ แล้วสรุปแล้วความว่างจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่คะทำไมหลายคนถึงยังคิดว่าต้องทำ ต้องบังคับใจให้ว่างอยู่ตลอดเวลา
คำตอบอยู่ในคำถามเลยพี่กัน เพราะหลายคนยังเข้าใจว่า ว่างเป็นผลลัพธ์ของการกระทำจึงทุ่มเทแรงพยายามมากมายเพื่อให้มันเกิด แต่ความจริงแล้ว ความว่างคือธรรมชาติของจิตที่มีอยู่แล้ว มันไม่ใช่สิ่งใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นพื้นฐานที่รองรับทุกอย่างมาตลอด เหมือนท้องฟ้าที่ว่างอยู่เสมอ เพียงแต่ถูกเมฆบังชั่วคราวเท่านั้นเอง
ฟังดูง่ายมากนะคะ แต่ทำไมคนถึงไม่ค่อยเห็นแบบนั้น ทำไมถึงไปคิดว่า ต้องนั่งกดความคิด ต้องฝึกให้ถึงขั้นใดขั้นหนึ่งก่อน
เพราะภาษาและความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนี่แหละพอเราพูดว่าจิตว่าง คนก็เข้าใจทันทีว่า เราต้องทำให้มันว่าง ต้องจัดการความคิดให้ออกไป แต่จริง ๆ ความคิดไม่เคยไปทำลายความว่างได้เลย มันเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ถึงจะมีมากแค่ไหน ฟ้าก็ยังว่างอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ถ้าเราจ้องไปที่เมฆตลอด เราก็ลืมฟ้าที่อยู่เบื้องหลัง พอไม่เห็นฟ้าก็นึกว่ามันหาย ทั้งๆที่มันไม่เคยหายไปเลย
งั้นการปฏิบัติที่ถูกต้องก็ไม่ใช่การทำให้ว่าง แต่เป็นการเห็นว่ามันว่างอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนี่คือประเด็นสำคัญมาก เราไม่ต้องไปไล่ล่าหรือทำให้เกิดสภาวะว่าง แต่เพียงแค่หยุดยึด หยุดแทรกแซง แล้วความว่างจะปรากฏเอง ตัวอย่างเช่น เวลามีความโกรธเกิดขึ้น ถ้าเราไม่ไปกดมัน ไม่ไปเติมเชื้อด้วยความคิดต่อเนื่อง สุดท้าย ความโกรธนั้นก็ดับไปเอง และสิ่งที่เหลืออยู่คือความว่าง ความสงบ ความเป็นธรรมชาติของจิต
แปลว่าความว่าง อยู่ตรงกลางของทุกสภาวะ ไม่ว่าจะสุข ทุกข์ หรืออะไรก็ตาม
ถูกต้องเลย ความว่างไม่เลือกเวลา ไม่เลือกสถานที่ ไม่ขึ้นอยู่กับความสงบหรือความวุ่นวายด้วยซ้ำ ไม่ว่าจิตจะกำลังคิด กำลังเครียด กำลังรัก กำลังเกลียด ความว่างก็ยังอยู่เบื้องหลังเสมอ เหมือนพื้นที่ที่โอบรับทุกสิ่ง พอเรารู้ทัน เราก็จะเห็นว่าจิตไม่จำเป็นต้องไปสร้างความว่าง เพราะความว่างเป็นฐานที่มีอยู่แล้ว
ฟังแล้วมันโล่งใจมากเลยค่ะ เพราะเหมือนคนที่ปฏิบัติมักจะกดดันตัวเองว่าทำไมเรายังไม่ว่าง ทำไมเรายังคิด พอได้ยินแบบนี้มันเหมือนเปิดทางออกเลย
นั่นแหละคือสิ่งที่อยากให้เข้าใจ ทุกครั้งที่เรากดดันตัวเอง เรากำลังสร้างกรงใหม่ให้ใจติดอยู่ ความว่างแท้จริงคือ การปล่อยให้สิ่งทั้งหลายดำเนินไปตามธรรมชาติ แล้วใจเรารู้ทัน ไม่ยึด ไม่เพิ่ม ไม่สร้างกรงใหม่ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ ความปฏิบัติจะเบา โล่ง และกลับสู่ความเรียบง่ายอย่างแท้จริง
หัวข้อที่ 3 กับดักของการเฝ้าดูความว่าง หลายคนที่เริ่มสัมผัสกับความสงบหรือความว่างเล็กๆ ในจิต ก็มักจะเกิดความคิดทันทีว่า นี่แหละต้องรักษาไว้ให้ได้ จากนั้นก็พยายามนั่งเฝ้าดูความว่าง กอดมันไว้แน่น เหมือนกลัวว่าจะหลุดหายไป แต่ยิ่งพยายามเฝ้าดูเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเกร็ง ยิ่งเหนื่อย แล้วสุดท้ายความว่างก็เลือนหายไปอีกครั้ง จนเกิดความสงสัยว่า ตกลงตนเองทำถูกหรือทำผิด
ใช่เลยพี่กัน นี่คือกับดักที่ละเอียดมาก นักปฏิบัติหลายคนติดอยู่โดยไม่รู้ตัว เพราะไปเข้าใจว่าหน้าที่ของเราคือการเฝ้าดูความว่าง แต่จริงๆ แล้ว ความว่างไม่ต้องการใครมานั่งเฝ้า ความว่างมันคือ ธรรมชาติของจิตที่มีอยู่แล้ว เฝ้าไม่เฝ้า มันก็อยู่ตรงนั้น แต่พอเรามีตัวผู้เฝ้าดูเพิ่มขึ้นมา เราก็สร้างความแบ่งแยกขึ้นทันที ระหว่างเราผู้เฝ้ากับสิ่งที่ถูกรู้ ความว่างเลยไม่ใช่ความว่างที่แท้จริงอีกต่อไป แต่กลายเป็นเพียงเงาของความว่างที่ใจเกาะเกี่ยว
งั้นก็แปลว่าการตั้งใจเฝ้าดูความว่าง คือการสร้างภาระใหม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องภาระที่หนักมากด้วย เพราะการเฝ้าดูต้องใช้พลังงาน ต้องใช้ความจดจ่อ ต้องใช้ความพยายาม แต่ความว่างแท้จริงไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลย มันเบาและเปิดกว้างอยู่แล้ว สิ่งที่ควรทำไม่ใช่การเฝ้าดู แต่คือการวางตัวผู้เฝ้าลงต่างหาก เมื่อไม่มีผู้เฝ้า ก็ไม่มีสิ่งถูกรู้ ความว่างก็เผยตัวเอง โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย
ฟังดูแล้วมันต่างกันแค่ เส้นบางๆ ระหว่างการรู้กับการเฝ้าดูใช่ไหมคะ
ใช่เลย ต่างกันที่เจตนาและน้ำหนักใจ การรู้เป็นธรรมชาติของจิตที่เกิดขึ้นเอง เช่น ตอนนี้รู้ว่ากำลังคิด รู้ว่ากำลังหายใจ มันเป็นการรู้ที่เบา โปร่ง โล่ง ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง แต่การเฝ้าดูคือ การที่เราดึงตัวตนอีกตัวหนึ่งขึ้นมา เพื่อจ้องมอง ตรวจสอบและคอยควบคุม ซึ่งนั่นไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ แต่เป็นการเพิ่มทุกข์โดยไม่รู้ตัว
ถ้าอย่างนั้นที่ถูกต้องคือไม่ต้องเฝ้าดูความว่าง แต่ปล่อยให้ความว่างปรากฏเอง
ใช่ครับ ให้ใจมันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำให้ว่าง ไม่ต้องไปกอดความว่างไว้ รู้ทันว่ากำลังยึดติด รู้ทันว่ากำลังเพ่ง รู้ทันว่ากำลังสร้างผู้เฝ้า แค่รู้เท่านั้น แล้วปล่อย ทุกอย่างก็คืนสู่ธรรมชาติของมัน ความว่างที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เราต้องดู แต่เป็นสิ่งที่เผยตัวเอง เมื่อเราเลิกพยายามดู
ฟังแล้วเหมือนง่ายแต่ทำจริง ๆ มันยากนะคะ เพราะใจมันจะชอบวิ่งไปจับอยู่ตลอด
แน่นอน ใจมีนิสัยยึดเกาะเหมือนมือที่คอยขวาน แต่การปฏิบัติคือการรู้ทันการคว้านนั้นแล้วปล่อยมือ ไม่ใช่ห้ามไม่ให้คว้าน แต่คือรู้ทันทุกครั้งที่คว้านแล้ววาง พอทำบ่อยๆ ใจก็จะค่อยๆเบาลง แล้วความว่างก็จะกลายเป็นสิ่งธรรมดาที่อยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องวิ่งตาม
นั้นสรุปก็คือความว่าง ไม่ต้องเฝ้าดู ไม่ต้องเก็บรักษา แค่หยุดสร้างตัวผู้เฝ้า ความว่างก็อยู่ตรงนั้นแล้ว
ถูกต้องเลยครับ ความว่างที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องมีผู้ดู แต่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เมื่อวางผู้เฝ้าลง ความว่างก็ชัดเจนโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย
เราคุยกันมาหลายตอนแล้วนะคะน้าหน่อง เรื่องการเข้าใจผิดเกี่ยวกับจิตว่าง ทั้งการพยายามจะทำให้จิตว่าง การพยายามจะไปดูจิตว่าง หรือแม้กระทั่งหลงไปยึดความว่างเอง แต่ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายแล้วนักปฏิบัติอย่างเราๆควรจะทำอย่างไรถึงจะไม่ติดอยู่ในกับดักนี้คะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยพี่กัน เพราะถ้าเรารู้เพียงว่าการดูจิตว่างเป็นความเข้าใจผิด แต่ยังไม่เห็นทางออกชัดเจน ใจก็อาจจะยังสับสน ว่าถ้าไม่ดูแล้วเราจะทำอะไร ความจริงแล้วทางออกก็คือการปล่อยว่างความว่างอีกชั้นหนึ่ง แล้วหันกลับมาอยู่กับความจริงในปัจจุบันขณะ ลองนึกถึงคนที่เอาไฟฉายส่องหาความมืด ยิ่งส่องก็ยิ่งไม่เจอ เพราะความมืดไม่ใช่สิ่งที่ต้องหา แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏเองเมื่อไม่มีแสงไฟ ความว่างก็เช่นกัน ยิ่งเราใช้แรงพยายามจะส่องดูหรือจะรักษาไว้ ความว่างก็ยิ่งห่างออกไป ทั้งที่ความว่างนั้นมีอยู่แล้ว เพียงแต่เรายังไม่ปล่อยให้มันเผยตัวเอง
แสดงว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอคะ
จะว่าไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าพูดแบบนั้นนักปฏิบัติหลายคนก็จะสับสน จริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องทำคือ อยู่กับความจริง เช่นเดียวกับที่พระพุทธองค์สอนให้เราเห็นอริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ความจริงเหล่านี้ปรากฏอยู่ในใจเราเองทุกวันอยู่แล้ว ความคิดเกิดขึ้นก็รู้ทัน ความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ทัน ความสุข ความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ทัน โดยไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปทำให้หาย ไม่ต้องไปทำให้ว่าง เมื่อเรารู้ทันเช่นนี้ ใจก็คลายการยึดติดออก ความคิดอารมณ์ต่างๆ ก็จะกลับสู่ธรรมชาติของมันเอง คือเกิดแล้วก็ดับไป สิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลังการเกิดดับก็คือความว่างที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหา แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเอง เมื่อเราปล่อยให้มันเป็น
แสดงว่าไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอคะ
จะว่าไม่ต้องก็ได้ แต่ถ้าพูดแบบนั้นนักปฏิบัติหลายคนก็จะสับสน
จริงๆ แล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือ อยู่กับความจริง เช่นเดียวกับที่พระพุทธองค์สอนให้เราเห็นอริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ความจริงเหล่านี้ปรากฏอยู่ในใจเราเองทุกวันอยู่แล้ว ความคิดเกิดขึ้นก็รู้ทัน ความโกรธเกิดขึ้นก็รู้ทัน ความสุข ความทุกข์เกิดขึ้นก็รู้ทัน โดยไม่ต้องไปบังคับ ไม่ต้องไปทำให้หาย ไม่ต้องไปทำให้ว่าง เมื่อเรารู้ทันเช่นนี้ ใจก็คลายการยึดติดออก ความคิดอารมณ์ต่างๆ ก็จะกลับสู่ธรรมชาติของมันเอง คือเกิดแล้วก็ดับไป สิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหลังการเกิดดับก็คือความว่างที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหา แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นเองเมื่อเราปล่อยให้มันเป็น
ฟังแล้วเข้าใจง่ายขึ้นมากเลยค่ะ มันเหมือนเราหลงไปทำให้ธรรมชาติกลายเป็นสิ่งที่ต้องควบคุม ทั้งที่จริงแล้วมันทำงานของมันเองอยู่แล้ว
ใช่เลย การปล่อยว่างที่แท้จริงไม่ใช่การผลักสิ่งใดออกไป แต่เป็นการเลิกสร้างภาระเพิ่มให้กับใจ เหมือนเราถือหินก้อนใหญ่ไว้แล้วบ่นว่าหนัก สุดท้ายทางออกไม่ใช่การหาวิธีถือให้เก่งขึ้น แต่คือต้องวางก้อนหินนั้นลง เมื่อวางลง ใจก็เบาทันที ไม่ต้องพยายามทำให้เบา ความเบามันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรก
นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละที่ทำให้เห็นว่า ความว่างจริง ๆ ไม่ได้อยู่ไกลเลย ไม่ได้อยู่ในวัด ไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในห้องกรรมฐาน แต่อยู่ตรงที่เราเลิกยึด เลิกถือ เลิกสร้างสิ่งเกินจริงขึ้นมา
ถูกต้องเลย ความว่างอยู่ในทุกลมหายใจของเรา อยู่ในทุกการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เช่น เวลาเรากินข้าว ถ้าเรากินอย่างรู้สึกตัว ไม่หลงไปกับความคิดฟุ้งซ่าน ความว่างก็ปรากฏ เวลาเรานั่งทำงาน ถ้าเรารู้ทันใจที่กำลังวิตกกังวล รู้แล้วไม่ไปตาม ความว่างก็ปรากฏ ความว่างไม่เคยหนีไปไหนเลย แต่เราต่างหากที่มักจะหนีออกจากความจริง เพราะฉะนั้นการปฏิบัติที่แท้จริงก็คือการกลับมาอยู่กับความจริงอย่างเป็นธรรมชาติ รู้ทัน รู้แล้ววาง รู้แล้วปล่อย ความว่างก็เผยตัวออกมาโดยไม่ต้องตั้งใจดูมันเลย
ถ้าอย่างที่คุยกันมาทั้งหมด ความว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปหาหรือสร้าง แต่คือสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วสำหรับฆราวาสที่ยังต้องทำงาน เลี้ยงครอบครัว มีเรื่องราววุ่นวายทุกวัน การเข้าใจเรื่องความว่างนี่ มันจะช่วยเขาได้จริงๆไหมคะ
คำถามนี้สำคัญมากเลยพี่กัน หลายคนคิดว่าธรรมะ โดยเฉพาะเรื่องความว่าง มันเป็นเรื่องของพระ เรื่องของคนที่บวชแล้วอยู่ป่าเขาเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยฆราวาสเข้าใจเรื่องความว่างได้ ก็จะเบาสบายขึ้นมาก มันจะเปลี่ยนวิธีมองโลกไปเลย เอาแค่ประโยชน์แรกสุดคือ เรื่องการลดความทุกข์ใจจากความคิด ก่อนหน้านี้เราคุยกันแล้วว่า ความว่างไม่ใช่การหยุดคิด แต่คือการเห็นว่าความคิดมันเกิดและดับบนพื้นฐานของความว่าง เมื่อเรารู้ทันว่าใจเราคิดอะไรขึ้นมา มันก็เป็นเพียงเมฆก้อนหนึ่งผ่านฟ้า ไม่ใช่ของจริง ไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปยึด ความรู้สึกหนักก็จะเบาลงทันที
แสดงว่าเวลาคนเครียด คิดมาก วุ่นวาย ถ้าเข้าใจความว่าง ก็จะไม่จมไปกับความคิดพวกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยพี่กัน สมมุติว่าเราเจอปัญหาในงาน ถูกตำหนิจากเจ้านาย ปกติเราก็จะเอาเรื่องนั้นมาปรุงต่อ คิดซ้ำๆจนเป็นทุกข์ แต่ถ้าเข้าใจความว่าง เราจะเห็นว่า ความคิดเหล่านี้ก็แค่เมฆก้อนหนึ่ง เราไม่ต้องผลัก ไม่ต้องหนี ไม่ต้องเกาะ เราเพียงรู้แล้วปล่อยให้มันผ่านไป สุดท้ายใจกลับมาเบาได้เอง อันนี้คือประโยชน์ข้อหนึ่งชัดๆเลย อีกประโยชน์ใหญ่คือเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ปกติเราจะมีอารมณ์กับคำพูดหรือการกระทำของคนอื่น เช่น โกรธที่แฟนพูดไม่เพราะ หรือโมโหที่ลูกไม่เชื่อฟัง แต่พอเข้าใจความว่าง เราจะเห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเรา มันก็เหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้าน มาแล้วก็ไป มันไม่ได้เป็นแก่นแท้ของเรา ถ้าเราไม่ยึดกับมัน เราก็จะไม่เก็บมาเป็นบาดแผล ความสัมพันธ์ก็จะนุ่มนวลขึ้น ใจเราไม่ผูกโกรธ ไม่ผูกเกลียดง่ายๆ
ฟังดูมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ แต่เหมือนเป็นเรื่องที่เราเจอทุกวัน เพียงแต่เราไม่เคยมองแบบนี้
ใช่ครับพี่กัน ความว่างไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นเรื่องใกล้ๆ ที่เรามักจะมองข้าม อีกข้อที่สำคัญคือ การลดความกลัวและกังวลเรื่องอนาคต เวลาเราคิดถึงอนาคต เราจะปรุงแต่งภาพที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ทุกข์ไปก่อนล่วงหน้า แต่ถ้าเข้าใจความว่าง เราจะเห็นว่า อนาคตจริง ๆ ก็ว่าง ยังไม่เกิดขึ้นเลย ความคิดที่ปรุงขึ้นมาก็เหมือนภาพฝัน มันไม่ใช่ของจริง ถ้าเราวางมันได้ ใจเราก็จะไม่ถูกความกังวลลากไป อีกประโยชน์คือ เรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน คนที่เข้าใจความว่างจะทำงานได้ใจที่โปร่ง โล่ง ไม่แบกเกินไป ความว่างทำให้เราทำงานได้เต็มที่ แต่ไม่ทุกข์กับผลลัพธ์จนเกินไป เพราะรู้ว่าแม้ความสำเร็จหรือความล้มเหลว มันก็เกิดบนพื้นฐานของความว่าง มันไม่ได้ติดตัวเราจริง ๆ คนแบบนี้จะทำงานได้อย่างอิสระและมีความสุขมากขึ้น
แสดงว่าความว่างมันไม่ใช่แค่เรื่องนั่งสมาธิใช่ไหมคะ แต่มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตจริง ๆ เลย
ถูกต้องเลยพี่กัน ความว่างคือสิ่งที่อยู่ในทุกลมหายใจ ไม่ใช่แค่เวลานั่งหลับตา แต่เวลาที่เราเดิน ขับรถ พูดคุย ทำอาหาร ความว่างก็ยังอยู่ เพียงแต่เราไม่เคยหันมารู้มัน พอเราฝึกสังเกตและเข้าใจจริง ๆ เราจะใช้ชีวิตได้เบาขึ้น ปล่อยวางง่ายขึ้น ไม่แบกความคิดความรู้สึกเกินจำเป็น และสุดท้ายผมว่าประโยชน์ใหญ่ที่สุดคือ อิสรภาพทางใจ เมื่อเข้าใจความว่าง เราจะไม่ต้องพยายามหนีจากความทุกข์ หรือดิ้นรนหาความสุขเกินไป เราจะอยู่กับชีวิตตามที่เป็น และนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง เพราะเราไม่ถูกลากไปด้วยคลื่นของอารมณ์หรือความคิดอีกต่อไป ความสุขที่แท้จริงเกิดจากใจที่เบา และนั่นคือสิ่งที่ฆราวาสทุกคนเข้าถึงได้ โดยไม่ต้องหนีจากชีวิตครองเรือน
การอยู่กับความว่างอย่างแท้จริง 5 หน้ากระดาษเต็ม นะหน่องคะ หลังจากที่เราได้คุยเรื่องความเข้าใจผิด การพยายามสร้างจิตว่าง การเฝ้าดูความว่าง หรือแม้แต่การยึดติดกับความว่างไปแล้ว มาถึงตอนนี้อยากถามตรงๆว่า แล้วจริงๆ เราควรอยู่กับความว่างอย่างไร จึงจะไม่ผิดเพี้ยน ไม่หลงไปกับความเชื่อ หรือกับดักที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้
คำถามนี้เป็นหัวใจของการปฏิบัติเลยพี่กัน อยู่กับความว่างไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องจ้องตาเขม็ง หรือนั่งเพ่งให้ใจมันโล่ง แต่คือการเปิดใจให้ว่างเป็นสภาวะที่เรามองเห็นและสัมผัสอยู่เสมอ เราไม่ได้ทำให้มันเกิด แต่มันอยู่แล้วกับทุกลมหายใจเข้าออกก็ว่าง อยู่ในความคิดก็ว่าง แม้กระทั่งกำลังทุกข์ ใจที่รู้ทันก็ยังว่าง ความเข้าใจนี้ต่างหากที่พาเราไปสู่ความเป็นอิสระ หลายคนเข้าใจผิดว่าการอยู่กับความว่างคือการหนีจากโลก หนีจากความคิดหนีจากปัญหา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่ ความว่างไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่เป็นการเปิดใจรับโลกโดยไม่ยึดติดกับสิ่งที่มากระทบ ใจที่เห็นว่างไม่ใช่ใจที่ไร้ความรู้สึก แต่เป็นใจที่รู้เท่าทันความรู้สึกทั้งหมดโดยไม่ถูกมันครอบงำ
ฟังแล้วคล้ายกับการกลับมาอยู่กับปัจจุบันเลยนะคะ
ใช่เลย การอยู่กับความว่างก็ไม่ต่างอะไรกับการอยู่กับปัจจุบัน แต่ที่สำคัญคือต้องเข้าใจว่าความว่างไม่ใช่สิ่งแยกออกมาจากปัจจุบัน ความว่างคือเนื้อแท้ของปัจจุบัน ความรู้ตัวที่ไม่มีการยึดติดใด ๆ มันไม่ใช่แค่สภาวะหนึ่งที่เกิดแล้วดับ แต่คือความจริงที่อยู่คู่คุปรากฏการณ์ ลองดูตัวอย่างง่าย ๆ เวลามีความโกรธเกิดขึ้น ถ้าเรายึดติด เราก็ถูกโกรธเผาใจ แต่ถ้าเรารู้ทัน ความโกรธก็ยังอยู่ แต่เราจะเห็นพื้นที่ว่างเบื้องหลังมัน ความว่างนั้นไม่ได้ถูกทำลายไปกับความโกรธ พอความโกรธดับ ความว่างก็ยังอยู่เหมือนเดิม ฉะนั้นการอยู่กับความว่างไม่ได้หมายถึงการทำให้โกรธหายไป แต่คือรู้ว่าแม้ความโกรธจะมี ความว่างก็ไม่เคยหายไป การอยู่กับความว่างอย่างแท้จริงจึงไม่ใช่การสร้างเงื่อนไขใหม่ ไม่ใช่การเพ่งจ้องให้มันคงอยู่ แต่คือการวางใจเป็นอิสระ ไม่ยึดถือ ไม่แทรกแซง ให้จิตคืนสู่ธรรมชาติของมันเอง ทุกกิจกรรมในชีวิตก็กลายเป็นการปฏิบัติ ไม่ว่าจะเดิน พูด ทำงาน หรือแม้แต่ทะเลาะกับใคร หากเรารู้ทัน ใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็ยังสัมผัสความว่างได้เสมอ
สุดท้ายแล้วเหมือนเรากำลังจะได้ยินคำตอบชัดๆว่า ความว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งหาเลยใช่ไหมคะ นั่นน่อง ใช่แล้วพี่กัน ความว่างไม่ใช่ของหายาก ไม่ใช่ของลึกลับที่ต้องไปนั่งสมาธิเป็นปีๆถึงจะได้เห็น ความว่างอยู่แล้วในทุกขณะจิต อยู่ในทุกอิริยาบถ อยู่ในความจริงของปัจจุบันปัจจุบัน เพียงแต่ที่ผ่านมาเรามักจะมองข้ามมันไป เพราะเราติดอยู่กับการแสวงหา พยายามจะสร้าง พยายามจะดู พยายามจะควบคุม เมื่อเราหยุดความพยายามนั้น ความว่างจะเผยตัวเองอย่างง่ายดายที่สุด มันเหมือนกับเราปล่อยมือจากการกำของหนัก เราไม่ได้สร้างความเบา แต่ความเบามันอยู่แล้ว เพียงแต่เราเลิกแบก ทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเบาตามธรรมชาติ สำหรับนักปฏิบัติที่จริงจัง การเข้าใจตรงนี้คือการหลุดพ้นจากกับดักใหญ่ ๆ ที่ทำให้เสียเวลาและพลังงานมหาศาล และสำหรับฆราวาสทั่วไป ความเข้าใจนี้ช่วยให้การใช้ชีวิตประจำวันเบาลง ไม่ต้องแบกโลกไว้บนบ่า ไม่ต้องทุกข์เพราะยึดมั่นกับความคิด อารมณ์ หรือแม้แต่ภาพลวงตาเกี่ยวกับธรรมะเอง พี่กัน สรุปแล้วความว่างไม่ต้องดู ไม่ต้องสร้าง แค่เลิกยึดแล้ว มันก็อยู่กับเราเสมอจริง ๆ นั่นหน่อง ใช่เลย และนี่แหละคือธรรมะที่ง่ายแต่ลึกซึ้ง ธรรมะที่ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องบังคับ แต่ใครๆก็สัมผัสได้ถ้าเพียงแต่รู้ทันและวางใจอิสระ
หลายคนเข้าใจผิดว่าการปฏิบัติคือการทำจิตให้ว่าง หรือคอยดูจิตว่างอยู่ตลอดเวลา แต่แท้จริงแล้วความว่างไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้างหรือบังคับให้เกิด มันคือธรรมชาติของจิตที่มีอยู่แล้ว เพียงแค่เราหยุดยึด หยุดพยายาม ความว่างก็เผยตัวเองโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย EP นี้เราจะสนทนากันอย่างลึกซึ้งถึงความเชื่อผิดๆที่นักปฏิบัติหลายคนติดอยู่ พร้อมทั้งชี้ทางออกให้เห็นความจริงอย่างตรงไปตรงมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนสิ้นธรรม อิสระทางปัญญา